นั่งสามล้อเที่ยวนะครับ เที่ยวเมืองไทยวิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครครับดูข้างนะ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลไม่มีใคร
เอ๊ะ
เหนือก็มีภูเขามากมาย
เป็น
ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่
แล้วลุงครับสอน อ่า โอ้โห ถึงแล้ว
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
สวัสดีครับอะไรนะครับ อ๋อฮะ จุดที่สองเหรอ จุดแรกอะ อ๋ออภัยภูเบศรโอเค
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไปนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
นี่คือจุดที่สองนะครับ เฮ้ย เหรอ เออใช่ใช่เคยขึ้นทีนึง อันนี้จุดที่สอง เราก็จะแวะมา
ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราไปทักมา
เราขึ้นสะพานแล้วนะครับ วันนี้แหละพาเราไปเที่ยวมันนะ
ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน
บกมือหน่อยตา ตาชื่ออะไรอ่ะ
ไทยกอดไทยด้วยกัน
ชื่อลุงแดง
ขอเบอร์หน่อย
พวกเรากันและกันอยู่แค่
ศูนย์แปดเก้าสองหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หกสี่ครับ
นี้แบ่งปันความรู้สึก
เหมาไปเลยครับห้าร้อยทั้งวันแวบ
ดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
แป๊ว ไปเลย ถึงแล้วครับพิพิธภัณฑ์นะเร็วมาก
แนวนอนและฝั่งและ แต่ไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงทางอีสา
อ่า นี่ครับเรามาถึงพิพิธภัณฑ์
แม่น้ำโขงและภาคกลา
สาม
ง
สามสิบบาทครับคนไทยนะครับ
ลาคุณแม่และแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักลาก่อน
อันนี้ต้องมาเลยครับพิพิธภัณฑ์คนไทยมาเที่ยวกันเยอะๆครับพิพิธภัณฑ์
ชิวๆตากแดดตัวเกรียมขึ้นสันตัวปลิวไปกับ
เป็นคน
ไปกับเพื่อนซีไปคนเดียวยังไงก็ไม่
อธิบายให้นะครับ สวยงามครับต้องมาดูเอาเอง
ไทยยังไงก็พี่น้อง
ใช่ไหมครับนายใหญ่
จังหวัดไหนก็พวกพ้อง เสียงหัวเราะและ
เขาเรียกว่า
วัดแจ้งครับ
รอยยิ้มที่มาพร้อม้กับความ
วัดแจ งอันนี้คืออะไรเนี่ยข้างหน้าเรา
จริงใจจริงใจ
โอ้โห
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอที่ไหนไหน
นี่ครับนี่ตามว่า นี่วัดแจ้งใช่ไหมเนี่ย วัดแจ้ง
ไปเที่ยวกันไปนะไปด้วยกัน
ปราจีนธรรมดาจ้า
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทอง
เชิญเลยครับนี่ครับเราจะขึ้นรถแล้วนะครับ
ชวนมาให้เราออกไป
สามล้อเพื่อการท่องเที่ยวเก๋ไก๋วิถีไทย
ไปกอดเมืองไทยไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกัน
ต้องมากินร้านนี้อ้าวเดี๋ยวเราเราก็รู้ว่าอร่อยไหมไม่เคย อร่อยไหมครับพี่
กันและกัน
โอ้โห
แค่นี้
เราต้องมาชิมแล้วแหละ อร่อยไม่อร่อยเราดูร้านก่อนครับ
ไทยด้วยกัน
แหวบ อะไรอร่อยแม่อร่อยทุกอย่าง
ระโนดก็พี่เรา
สามล้อเพื่อการท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
ระโนดก็ญาติเรา พูดจาภาษาเรา จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็คนใจทั้งนั้นก็มาใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น